คำใหม่บทที่หนึ่ง ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว กติกา กระจ้อยร่อย กระตือรือร้น กรู จอกแจ๊ก ฉันเพล ชะงัก นักมายากล ปฏิบัติการ ปฏิเสธ มารยาท ล้มคะมำ วิธีการ วินัย สมาชิก สรุป สามัคคี สายลับ สำเร็จ สู้ยิบตา